หวนหวนกลับมารับหนังในรอบหลายสิบปีมาก
อ่า
ค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง
ก็เอาเอาความจริงแบบจากใจเลยนะคะ ตอนที่พี่บาสติดต่อมาแล้วบอกว่าอยากอยากแบบอยากลองร่วมงานด้วย เราอยากร่วมงานกับพี่บาสอยู่แล้วจากแบบผลงานของเขาอย่างเขาดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแฟนหนังเขามาอยู่แล้ว แล้วก็พอพอพี่บาสบอกว่ามีคุณบ่องกาไวเป็นโปรดิวเซอร์ตอนนั้นในใจเรานะ แค่เขานึกถึงเราแล้วเขาได้ดูเทปที่เรา casting อ่ะได้ไม่ได้ไม่รู้แต่แบบฟินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็โชคดีที่ เทปที่มัน audition มันผ่านก็ดีใจค่ะเพราะมันก็ได้กลับมาทำงานที่เรารักอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พี่นุ่นคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไง เพราะว่าเรื่องก่อนนั้นนึงก็แบบคนก็แบบมีโค้ดคำพูดที่แบบแกมาบอกอะไรตอนนี้วะอะไร
จำจำภาพไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออใช
เงี้ย เรื่องเรื่องนี้เราเราคิดว่ามันจะมีประโยคเด็ด
่
ในหนังเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ไม่ได้คิดขนาดนั้นค่ะแต่นุ่นแค่รู้สึกว่าตอนนี้พอเราโตแล้วเนาะจากเล่นเพื่อนสนิทตอนอายุยี่สิบสองตอนนี้นุ่นปีนี้นุ่นสี่สิบ เราเลยรู้สึกว่ามันคือการทำงานเป็นทีมจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันน่าจะให้อะไรกับ คนดูมากกว่าความบันเทิงแต่เหมือนที่พี่บาสบอกอะค่ะว่าแต่ละคนอาจจะได้สิ่งที่มันสะกิดตัวเองไม่เหมือนกันแต่อยากให้อยากให้ดูเพราะว่า พอมาดูด้วยวัยแบบนี้เรารู้สึกว่ามันให้ข้อคิดหรือมันให้อะไรเราเยอะมากตอนเล่นเราก็รู้สึกจริงๆยิ่งมีครอบครัวด้วยยิ่งอินค่ะ
อ่าฮะแต่คุณสามีว่าไงอะคะจะได้กลับไปแบบย้อนวันวานวันที่แบบอืมนาง
ตรงกับชีวิตไหมคะแบบเออ
ดีไหม
เออ
one for the road like that
อ๋อ ไม่ไม่ตรงไม่ตรงเออคือคุณสามีเรา คือในเรื่องกับกับชีวิตจริงอะคนละคนละขั้วเลยค่ะแต่อย่างน้อยมันพอเล่นหนังเราก็กลับไปกอดพี่ท็อปนะ
เออ
โอ้ยจริง
กำลังใจ
ทำไมอ่ะ
ๆไม่เรารู้สึกว่าสุดท้ายตอนเราเล่นเองเรารู้สึกว่าครอบครัวคือมีคุณค่ามาก
อืม
ไอตอนอยู่ด้วยกันก็จะแบบจิกกัดกันเบาๆอะเนาะแต่งงานกันมาหกปีจะเจ็ดปีแล้วอะไรเงี้ยแต่แล้วมันก็จะห่างหายความหวานแหวว
อ่า
นี่ตัดออกดีๆนะคะเดี๋ยวนางดูอยู่
ใกล้วาเลนไทน์ด้วยเนาะ
เออใกล้วาเลนไทน์ด้วยคือคือมันจะมีความจิกกัดกันเบาๆอะไรเงี้ยแต่พอพอไปเล่นหนังแล้วอะค่ะเรารู้สึกแบบ
เออ
การมีครอบครัวและชีวิตครอบครัวที่ดีแล้ววันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งที่นั่งกินข้าวกันแบบไม่ต้องจับมือกันตลอดอะมันมีความสุขมากก็เลยแบบกลับไปแล้วไปกอดเขาอะไรเงี้ย
พี่ท็อปงงไหมฮะกลับไปปุ๊บกลับไปก่อนเลย
เอองงงงค่ะปกติ
พี่ท็อปว่าไงบ้าง
นางก็ถามว่า เออ หนังมันมันหนักหรือเปล่า <laughs> เหมือนแบบ
เออ
มีปัญหาตอนทำงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆคือ เออมันมันให้อะไรกับนุ่นมากนุ่นก็ค่อนข้างอินกับการเล่นตัวละครตัวนี้ค่ะ
ก็เรียกว่าตัวละครนี้ทำให้รักสามีมากขึ้น
ใช่
อืมหัวปักหัวปั๊มเลยไหมคะพี่นุ่น
ก็คืออะไรที่ ที่มันเคยเป็นข้อจุกจิกแล้วทะเลาะกันหรือแบบอะไรเงี้ยมันลืมไปหมดเลยอะค่ะมันกลายเป็นว่าวันนี้มีเขาอยู่อุ้ยน้ำตาจะไหลอ๋อพูดเล่นนะ
อะไร
<laughs> คือวันนี้มีเขาอยู่มันเป็นเรื่องที่ที่ดีมากที่แบบไม่ต้องมีของให้กันไม่ต้องหวานหวานใส่กันแต่ว่ามันเป็นวันธรรมดาที่ดีคือ มีคุณค่ามากทะเลาะกันน้อยลงด้วย
อืม
ทะเลาะกันน้อยลงไหมดีขึ้นค่ะไม่ค่อยทะเลาะส่วนมากเราทะเลาะกันเถียงกันเรื่องงานมากกว่า
อืม ค่ะ
เออค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
อืม
หรือมีลุ้นอะไรไหมสำหรับตัวเอง
เอาจริงนะตั้งแต่เป็นแฟนกันมาจนถึงตอนนี้สิบสามปี ไม่เคยได้ดอกไม้จากเขาเลยค่ะ
เอาล่ะปีนี้แหละปีนี้
เออ บอกตัวเลยค่ะ
ปีนี้ต้องได้แน่ๆพี่นุ่น
เออ
One for the road แล้วแหละ
พี่ท็อปคะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น <laughs> ขอโทษค่ะสามีค่ะ <laughs> ไม่ไม่ได้อยากได้ค่ะคือแค่นี้นุ่นโอเคแล้วแต่แต่แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่ของนุ่นแค่รู้สึกว่านุ่นขอบคุณคุณค่าที่เขาเขาเป็นห่วงเราแค่ถามมากินข้าวแล้วยังแค่นี้เราแบบมีความสุขมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่วันนี้แหวนแยงตามากเลยค่ะแหวนนั้น
ค่ะ เฮ้ยเพิ่งบอกเขาไปว่าตั้งแต่แต่งงานมาเพิ่งเอามาใส่
อ่า
อ่า
จริงปะเนี่ย
ทำไมทำไมก่อนอันนี้ไม่ใส่
แล้วทำไมเลือกแหวนนี้
เออทำไมวันนี้เลือก
อะคะ
นุ่น
ใส่วันนี้คะ
ค่ะก็นานทีออกงานนะเนาะ
อ่า
<laughs> เปล่าทุกที่ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านไม่ค่อยได้ใส่ มันไม่ได้ใส่ในบ้านอยู่แล้วไปไหนก็ไม่ได้ใส่
ไม่เกี่ยวกับว่าเราเป็นคนขี้ลืมขี้วางไว้ไม่
ไม่ไม่ไม่ค่ะก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่แหละสามีเห็น
ค่ะ
เออ
แล้วภูมิใจละวันเนี้ย
โอ้ใช่พี่ท็อปนุ่นทำหน้าที่เมียที่ดีแล้วค่ะพี่ <laughs> นุ่นเอาความดีของพี่ท็อปมาอวดสื่อมวลชนแล้วล่ะค่ะ
เออ
ไม่เคยใส่เนี่ยเพิ่งเอาออกมาจากตู้เลยค่ะ
ตั้งแต่หลังแต่งงานนะคะพี่นุ่น
ใช่ค่ะ
กี่ปีเจ็ดปี
ฮะครั้ง ครั้งที่สอง
หกปีใช
หกปีกว่า
่
ฮะ
ใส่วันแต่งแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลยค่ะ
อืม
ลุ้นอยู่ว่าใส่ได้ไหมเอาใส่ได้
ใส่ได้อยู่
ไม่ อืม
เออแต่ก็คืออยากจะใส่ในวันสำคัญครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่า
เออ ใส่อีกครั้งเมื่อไหร่คะพี่นุ่น
เธอจะชงฉันหรือเปล่าไม่เนาะ